สวัสดีทุกท่านนะครับผมมื้อนี้นะครับครูเที่ยง นะครับสิมารีวิวนะครับคีย์บอร์ดนะครับก่อนส่งลูกค้าเนาะแต่ว่าตัวนี้ครูเที่ยงบ่ได้ประกาศขายนะครับผมแต่ว่าเพิ่น โทรมานะครับแล้วก็สั่งเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด ซีรีส์ S นะครับคีย์บอร์ด PSR S 7 910นะครับเป็นแต่ว่าเสียงบ่ได้ครับตัวนี้ แต่ว่าเสียงแต่งนะครับเป็นเสียงในเครื่อง นะครับผมเดี๋ยวมานี่เนาะเดี๋ยวเปิดเครื่องใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้เบิ่งใหม่นะครับเด้อสำหรับอันนี้คือรีวิวให้เพิ่นเบิ่งนำครับ เปิดเครื่องนะครับตัวนี้จะเป็นจอสีนะครับสวยงาม นะครับจอสีสวยงามครับสภาพการร่องรอยกับมีตาม การใช้งานทั่วไปนะครับมีร่องรอยแต่ว่าริมกะ ถือว่ายังบ่ได้เหลืองนะครับริมยังสวยอยู่นะครับผมสภาพก็มีตามการใช้งานทั่วไปนะครับตาม สภาพของมือสองนะครับเดี๋ยวจะมาเช็คริมนะครับ นะก็จะเช็คให้เบิ่งว่าดังสุกริมบอเนาะครับเนาะ ก่อนส่งนะครับ โอเคครับดังทุกริมเนาะครับบัดนี้มาเบิ่งปุ่มครับบัดนี้ เดี๋ยวจะเบิ่งกันทดสอบเบนเดอร์พี่เบนก่อน ตัวนี้ใส่ได้นะครับเด้อ นะครับ volume ใส่ได้ครับ นะครับบ่มีคอแขกนะครับ ที่นี่มาเบิ่งปุ่มครับอันนี้ปุ่ม Accom ใส่ได้ครับ ไฟขึ้นนะครับสิลองกดให้เบิ่งนะครับเนาะว่าตัวใดไฟขึ้น เห็นไหมครับไฟขึ้นนะครับไฟติด ไฟกระพริบ อันนี้ fade in fade out นะครับ ถือว่าใส่ได้ นะครับปุ่ม ending นะครับตัวรุ่นนี้สิมีintro 3ปุ่มแล้วก็ solo variation 4ปุ่มนะครับ แล้วก็ break แล้วก็ปุ่ม ending เนี่ยปุ่มจบมี3ปุ่มนะครับมี sync start sync stop นะครับปุ่ม start นะปุ่ม regis regis แบ่งนะครับต่างๆนะครับปุ่ม feed นะครับนี่ไฟขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับขึ้นนะครับขึ้นเบอร์ทั้ง8ปุ่มนะครับ multipad นะครับ multipad นะครับ แล้วตัวนี้มันสิขึ้นจังหวะที่มีเนี่ยสิขึ้นจังหวะที่มีเสียงนะครับนี่ตัวนี้นะครับ พอไงว่าปุ่ม one touch setting เนี่ยมันสิไปนำจังหวะนะครับมันสิไปนำจังหวะเช่นนี่คู่จังหวะลำเพลินนี่มันสิมี คู่จังสิตั้งเสียงไว้ สิมี4เสียงนี่มานำจังหวะลำเพลินนะครับผม harmony touch นี่ใส่ได้นะครับนี่ ใส่ได้นะครับ ใส่ได้นะเบิ่งปุ่มนี้ทั้งนี้สไตล์นะครับ ได้เบิดนะครับผม ติดทุกปุ่มเนาะ นะครับเช็คให้เบิ้งนะครับ เช็คให้ดูได้นะครับ ปุ่มนี้สุ่มปุ่มซองนะครับ ไฟขึ้นนะครับผมไฟก็ขึ้นแมปแมปแมปนะครับ แล้วก็มาเบิ้งค้างนี่ครับนี่ครับ เนี่ยใส่ได้ทุกปุ่มนะครับนะครับบ่มีปัญหา นะครับเนี่ยใส่ได้ทุกปุ่มนะครับ A B C ถึง J ตรงนี้ นะครับ balance นะขึ้นมานะครับปุ่ม balance ใส่ได้นะครับ mix ใส่ได้นะครับ Channel Direct Access นะอันนี้ใส่ได้นะครับ ปุ่มนี้ใส่ได้นะครับฟังก์ชัน ใส่ได้ USB ใช้ได้นะครับอินเทอร์เน็ตนะวนใช้ได้ Exit ใช้ได้นะครับ Exit กลับไป นะครับ RTP แล้วก็ตัว ลูกล้อนี่เนาะหมุนนี่เนาะใส่ได้นะครับผม ใส่ได้คือกัน นะครับใส่ได้คือกันนะครับเห็นไหมครับแลนลึดๆๆนะครับถือว่าหน้านี้ นะปุ่มแถบซ้ายขวานี่ใส่ได้นะครับนี่ปุ่มนี้ทั้งนี้แหละใส่ได้เบิร์ดคือกันนะครับไฟติดทุกปุ่มนะครับ ไม่มีปัญหานะครับผมเช็คทุกอันก่อนเนาะก่อนส่งนะครับนี่ เช็คทุกปุ่มนะครับใส่ได้เบิร์ดทุกปุ่มนะครับสรุปว่าใส่ได้เบิร์ดทุกปุ่มครับผม เดี๋ยวสิมาลองเซตเครื่องใหม่ปิดเปิดเซตเครื่องใหม่ บัดนี้สิลองเล่นให้เบิ่งครับบัดนี้สิลองการใส่งานคือเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บว่าหันเป็นการ เช็คปุ่มเนาะเป็นการเช็คสภาพเครื่องนะครับบัดนี้จะเป็นการ สาธิตการเล่นให้เบิ่ง นะครับคร่าวๆ คุณยังเฮ็ดจังหวะเดี๋ยวสิลงวิธีการใส่รุ่นนี้คือใส่ง่ายครับเกิดมาปุ๊บนี่เฮามากดปุ่มที่1นะครับมากดปุ่มที่1ปุ๊บมันสิแล่นขึ้นมาที่ จังหวะลำเพลินเลยนะครับเฮาก็ล็อก รุ่นนี้จะมีปุ่ม freeze นะครับนี่ล็อก freeze ด้วย ปุ่มนี้เป็นเสียงกีตาร์ แอคคอร์เดียน แซกโซโฟน อันนี้เป็น YC นะเสียงออร์แกน YC นะครับ แจ๊สออร์แกนฟลุตนะครับตอนนี้มันจะมีทั้งหมด4แบ่งนะครับ เขากดแบ่งเลื่อนตรงนี้นะครับ แบ่งที่1จังหวะ มาลองฟังเบิ่งครับ ตัวนี้ส่งไป จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอกุฉินารายณ์ คุณพี่ปัญญานะครับ คุณพี่ปัญญา อันนี้เสียงแซกครับ เสียงแซกในเครื่องนะครับ แต่งเอา เสียงออร์แกนครับ มัลติแพด อันนี้คล้ายๆเป็นกลองตีเสริมเลยนะครับ นะครับเห็นป่ะครับ อันนี้คือจังหวะนะครับเวลาสมมุติเขาเปลี่ยนจังหวะเขาเข้ามาตรงนี้นะครับ ตัว E นี่นะครับนี่เข้ามาตัว E นะครับexit ตัวนี้ exit กลับมาหน้าแรกนะครับ ตัว E คือเขาเบิ่งว่าเสียงมันตรงกับตัวใดนะครับ เนี่ยตัวนี้เขาว่าลำเพลินนี่ตัวนี้มันจะเป็นจังหวะ นะครับ เสียงสิอยู่ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเขาจะเปลี่ยนเสียงเขาเข้ามาตัวนี้ก็ได้ นะครับนี่เขาเปลี่ยนเสียงเอามากดตัวนี้เขาสิเลือกตัวนี้เขาก็กด นะครับนี่ มันก็จะเปลี่ยนเสียงไปนำนะครับ นะครับ แต่ว่าแต่จังหวะนี่คือเสียงนี่บ่ต้องไปเปลี่ยนเนาะ แต่งไว้ให้แล้ว นะครับจังหวะเขาสิเข้ามานี่นะครับ หรือว่า แต่สิแต่งเป็นโบเลโรนะครับเขานี่เข้ามา เขาก็สามารถมาเลือกเบิ่งว่าตัวใดเป็นโบเลโรนะครับนี่ครูเที่ยง save ไว้ให้ เดี๋ยวครูเที่ยงสิ save ไว้ให้เป็นจังหวะเนาะครับเนาะเป็นโบเลโรเป็นอันนี้ไว้ให้เนี่ย เช่นปุ่มแรกเอาสิเดี๋ยวปุ่มแรกครูเที่ยง save เป็นโบเลโรครูเที่ยงเข้ามาตรงนี้นะครับเวลาเราสิเซตจังหวะใหม่นะครับนี่เขามาเลือกโบเลโรปึ๊บ เขาเสียไว้ปุ่มแรกบ่ครับเขาเสียจังหวะไว้นี่ตอนนี้เลือกโบเลโรแล้วครับนี่ นะครับเขาสิเลือกเป็นโบเลโรบ่ครับ แต่ว่าเขาต้องไปเปลี่ยนกลองแต่ว่าครูเที่ยงได้เฮ็ดไว้แล้ว เนาะครับตัวนี้เขาสิเข้ามาแบงค์ที่4นะครับแบงค์ที่4มันจะมีทั้งเบิด4แบงค์เนาะครับแบงค์ที่2ครับกดหาเลือกครับนี่ นะครับครูเที่ยงเลือกแล้วจะแบงค์ที่2โบเลโรนะครับเขาก็ save เขาก็นี่ไว้ เขาก็กลับไปแบงค์ที่1มานี่ ครูเที่ยงสิ save อันนี้ไว้กลุ่มแรกนะครับครูเที่ยงก็กด Memory แล้วก็ปุ่มที่1นี่โบเลโรก็สิมาอยู่ปุ่มที่1ครับ นี่โบเลโรมาอยู่ปุ่มที่1แล้วนะครับนี่ คือตอนนี้คือเขาต้องเวลาเขาเลือกจังหวะเขาต้องกด freeze ออกก่อนนะครับถ้าเขาอยู่ freeze เดี๋ยวมันก็สิอยู่จังหวะเก่าครับมันจะบ่เปลี่ยนแต่เขาที่เขาเปลี่ยนจังหวะ บ่หันครูเที่ยง save ไว้ปุ่มแรกแม่นบ่ครับนี่เนี่ยโบเลโรมาแล้วครับ เนี่ยแต่ถ้าเขาบ่กดปุ่ม freeze เขากดปุ่มที่2ปุ๊บนะจะว่ามันเปลี่ยนเลยครับ ปุ่มนี้ โบเลโรนะครับถ้าเขาที่ใส่โบเลโรเขาก็ กดปุ่มที่1เขาก็ freeze ไว้เขาก็เล่นเลยครับบาดนี้ที่เปลี่ยนไปใส่ก็บ่เปลี่ยน เห็นป่ะครับ เห็นป่ะครับ อันนี้คือในกรณีที่มันมี freeze มันใส่ง่ายนะครับปุ่มแรกสิเอาเป็นอันนี้เนาะ แล้วปุ่ม2สิเป็นลำเพลินเนาะครับปุ่ม3สิเอาเป็นจังหวะ สมมติจะเอาช้าๆปุ๊บเดี๋ยวก็จะ save ไว้ก่อนนะครับวิธีตอนนี้มันจะถามว่าเขาจะ save บ่นะครับเขาจะไปแบ่งอื่นเขาต้องกด save ไว้นะครับเพราะแต่มันจะบ่อยู่นะครับ วิธีกดก็คือ ปุ่มนี้นะครับปุ่ม G เมื่อกี้ปุ๊บ แล้วก็มากดเลข6ข้างล่างนี่ครับมันจะคือรูป save กดปุ๊บเนี่ยกดโอเคนะครับเลข8ข้างบน แล้วก็กดตัว F นะครับนี่คือการบันทึก มันจังสิบันทึกไว้ให้เฮาครับเพราะบ่ซั่นนี่คือเฮาถ้าบ่บันทึกปุ๊บมันก็สิกลับไปเป็นอันแรก นะครับนี่ นะครับ ต้องกลับมาแบ่งหนึ่งก่อนนะครับปุ๊บนี่แบ่งหนึ่งเป็นโบลิโลละ ทีนี้เฮาสิเอาเป็น อันนี้ลำเพลินก็จะตั้งไว้เป็นลำเพลินเบิดนะครับนี่ลำเพลินหรือว่าเฮาสิเป็นอันอื่นเฮาก็ลองกดเบิ่งนะครับนี่ช้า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 ๆนี่เฮามาแบ่งที่2ก็ได้นะครับหรือว่าบ่ซั่นคุณจังก็สิเอาไปไว้ให้อันนี้นึง เอาไปไว้ปุ่มที่3เนาะ ทั้งเบิดมี4แบ่งนะครับอยากรู้ว่ามีจักแบ่งเข้ามาตรงนี้นะครับนี่เข้ามาเบิ่ง นะครับนี่1 2 3 4นั่นนี่นะครับ นี่1 2 3 4นะครับแบ่ง1แบ่ง2แบ่ง3แบ่ง4นะครับนี่กูจะมาเสียไว้อ่ะปุ่มที่1ปุ่มที่3นะครับเอาไว้ในเสียงแซกช้าช้าๆปึ๊บแล้วกูจะก็สิ save memory กดเลข3ก็ต้องเฮ็ดวิธีเก่าครับเราต้องกดไป regis อื่นก่อนปึ๊บนี่เรากด regis ไปอันอื่นมันก็สิถามว่า คุณก็สิ save ไว้บ่บางขนาดที่เจ้าเฮ็ดน่ะเราก็กด yes แน่แบบอยู่แบ่งหนึ่งมันบ่โอเคเราก็ กดเลข6ข้างล่าง เลข8ข้างบนแล้วก็กดตัว F นะครับมันก็สิบันทึก นะครับจากเมื่อกี้นี่มันเป็นจังหวะลำเพลินทั้งเบิดบ่ครับบัดนี้มันสิกลายเป็นโบเลโร ลำเพลินแล้วก็สามช่าได้บ่นี่ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งกูจังสิได้เบิ่งครับ ต้องกลับมาแบ่งหนึ่งก่อนนะครับปึ๊บ อันนี้เป็นปุ่มแรกจะเป็นโบเลโรปุ่ม2ลำเพลินนะครับ ปุ่มที่3ช้าช้า เห็นป่ะครับเขาสิเลือกจังหวะใดเขาก็กดเลยแล้วกลับมาค่อยมา freeze ทีเดียว นะ ครับนี่ใส่ง่ายครับผมเฮาจังบัดนี้เฮาไปแบ่งได้เฮาก็บ่เปลี่ยนจังหวะก็บ่เปลี่ยนว่าแต่เฮา freeze ไว้ นะครับผมประมาณนี้นะครับคร่าวๆอันนี้ครูเที่ยง save ไว้ให้3จังหวะเนาะ นะครับถ้าเฮาเสียจังหวะใดเฮาก็ดึงเข้ามาได้นะครับสามารถดึงเข้ามาโดยเข้ามาตรงนี้นะครับนี่เข้ามาตรงนี้เฮาสิลงศูนย์เนาะก็ มานี้นะครับถ้าลงศูนย์เนี่ยครูเที่ยงสิเอาไว้ให้ ใส่ปุ่มที่4ไว้ก็ได้นะครับ อันนี้บ่แม่น ตัวนี้นะครับลงศูนย์เอา กดลงศูนย์ ลงศูนย์เอาโอเคครับลงศูนย์นี่ครูเที่ยงเสียไว้ปุ่มที่4เนาะนะครับ Memory นะครับกด Memory แล้วก็เอาลงไว้ปุ่มที่4นะครับนี่มาแล้วครับปุ่มที่4จะเป็นลงศูนย์นะครับบัดนี้ เดี๋ยวก็จะลองเปลี่ยนเบิ่งนะครับ อันนี้ save ก่อนครับ save ก่อนงั้นภาษามันสิบ่จำนะครับเราต้อง save ปุ๊บ save ปุ๊บเราต้องกลับมาแบ่งหนึ่งก่อนนะครับตอนนี้มันอยู่แบ่ง แบ่งที่2เนาะเราต้องกลับมาแบ่งที่1ให้มันขึ้นแบ่งหนึ่งก่อนนะครับเราลองกดปุ่ม C เบิ่งแต่ก็ลองกดตัวนี้ สตาร์ทด้วย นี่ครับปุ่ม C เป็นปุ่มลงศูนย์ครับ บัดนี้ปุ่มหาเขาอยากให้เป็นจังหวะอีหยังบัดนี้เขาก็จะแต่ง ผู้จังก็สิตั้งไว้ให้เนาะเอาเป็นลำวงบ่ลำวง แล้วผู้จังเสียลำวงไว้ปุ่มที่หาผู้จังก็มากดคือเก่าครับ Memory เลข5บัดนี้ทั้ง8ปุ่มสิเป็น8จังหวะเลยครับบัดนี้ ลองมือครับ จังหวะลำวงครับ ได้แล้วครับได้จังหวะรำวงแล้วนะครับจังหวะรำวงอยู่ปุ่มที่5นะครับเขาก็ save ไปเมื่อกัน save ไปครับ <laughs> จำว่าอะไรได้ว่าเดี๋ยวเอา save ก่อนเอา save ไหมเนาะ save ไหมเอา โอเคนะครับน่าจะ save แล้วนะครับ save แล้วนะครับปุ่มที่5โอเค แล้วก็จะลองไป วิธีการคือกดแบ่งออกไปทั้งข้างนะครับแบ่งได้แบ่งหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้เฮาสิบันทึกไว้ นะครับ เมื่อบันทึกปุ๊บกลับมาแบ่งหนึ่งคือเก่านะครับปุ่มที่5รำวงแล้วนะครับตอนนี้ จังหวะได้อีกครับบัดนี้เอาตัวเขาจะเอาจังหวะ เอาจะไว้ในเลข6เนาะรำวงได้แล้ว ลงศูนย์ได้แล้วเอาผู้ไทยนะบัดนี้เอาผู้ไทย ผู้ไทยดิคุยยังเสียเอาไว้ เลข6ครับผู้ไทย เซฟไว้ อันนี้มันจะแบ่งได้เนาะนี่ แบ่งหนึ่ง นะครับผม อันนี้จะเป็นไว้แบ่งที่6ไว้เสียงที่6นะครับปุ่มที่6ก่อนเอาจังหวะก่อนนะครับเดี๋ยวเสียงกีตาร์มันทับบางอันเดี๋ยวเอาบ่เป็นหยัง กด memory จังหวะที่6นะครับลงปุ๊บ กด save ไว้ก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับ เขาต้องเอา save ไปเพื่อที่ให้มันจำว่า อยู่แบงค์นี้นะครับ เดี๋ยวก็ยังเสียเอากีตาร์กับเสียงกีตาร์กลับขึ้นมาตรงนี้ มาแล้ว เสียงกีตาร์กูยังเสียไปไว้แบงค์หนึ่งคือเก่านะครับ เดี๋ยวกูจะต้อง freeze ไว้นะครับเดี๋ยวกลับมาแบงค์หนึ่งก่อน แบงค์หนึ่ง แต่ว่า อันนี้จะเป็นโบเลโรนะครับ ลำวง ผู้ไทย เดี๋ยวดึงไปดึงอันนั้นมาก่อนครับไปดึงโบเลโรกลับมาก่อน โบเลโรอยู่แบงค์ที่2กูยังไปดึงมาโบเลโรมาแล้ว ที่นี่กูยังสิ save กดแบงค์ นะครับกลับมาแบงค์ที่1เอาโบเลโรมาลงไว้ปุ่มนี้ก่อนครับ เอาโบเลโรกลับมานะครับโบเลโรมาอยู่ปุ่มนี้ save ครับ ลองเปลี่ยนเบิ่ง นี่ save ไว้ บ่อยจังหวะมันเสีย ได้โบเลโรแล้วครับ เห็นป่ะครับ แต่ว่าเขาเสียโบเลโรกลับไปไว้เขาจะเอาเสียงกีตาร์กลับไปไว้อยู่แบงค์หนึ่ง นี่สิ เขาก็ save คือเก่า ครับนี่ตอนนี้เสียงกีตาร์กลับมาอยู่เก่า นะครับเสียงกีตาร์กลับมาอยู่ในปุ่มแรกคือเก่าแล้วนะครับในปุ่มเสียงที่หนึ่งคือเก่า ครับ เดี๋ยวก็จะติดตั้งไว้เนาะ save ครับลองเฮ็ดตามผู้อย่างเบิ่งกันได้ครับถ้าท่านใด เฮ็ดบ่ทันเป็นนะครับจังหวะก็สิมีประมาณนี้นะครับหลักๆเนาะโบเลโร ส่วนเขาเข้ามาแบ่งหนึ่งปั๊บแบ่งหนึ่ง โบเลโร โบเลโรเสียงกีตาร์ ลำเพลิน ชาชาชาอันนี้บ่ได้กดฟีดนะครับ ลงศูนย์ ลงศูนย์ต้องมากด นี่ครับสามปุ่มนี่ครับ ลงศูนย์ ปุ่มต่อไปรำวง จังหวะที่ 5รำวง ปุ่มที่ 6ผู้ไทย ประมาณนี้ครับผมจังหวะที่เขาได้ใส่หลักๆเนาะเวลาเขาสิเขามาเบิ่งจังหวะก็เข้ามานี่ก็ได้ครับ หาเบิ่งนะครับประมาณนี้ครับ นะครับเขาที่เลือกจังหวะได้เขาก็ลองมาฟังเบิ่งครับตามนี้ครับหลายหลายเพลงนะครับหลายจังหวะนะครับ นี่ครูเที่ยงก็ลงไว้ให้6จังหวะนะครับผม เลือกใส่ได้เลยนะครับผม โอเคครับผมถ้าได้สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเด้อคีย์บอร์ดมือ2นะครับหรือว่าจะเป็นพาสเทลสยามคีวันนะครับกับพ่อมีได้นะครับพ่อมีนะครับ เบอร์โทรครับ 0815747015 นะครับ 0815747015 นะครับเครื่องนี้ส่งไปที่ คุณพี่ปัญญานะครับอยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามครับผมขอบคุณครับ